เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนเพียงน้องอาจารย์น้องๆบัตสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้าเนาะนะครับผมเฮากับสีมาพอกับเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสีมาเบิ่งในตัวนี้เนาะก็คือมาครบ 2 ตัวบนนะครับเนาะในสูตรนี้เดินยาว20งวดเลยนะครับเป็นเลขเพียง5ตัวเท่านั้นนะครับเนาะนะครับ5ตัวมาครบ2ตัวบนนะครับเนาะนะครับผมในคลิปนี้เดินยาว20งวดนะครับ เอานะครับผมอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเท่ากับสีมาอ่านรายชื่อเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่นได้ร่วมทำบุญมานะครับเนาะสำหรับ รายชื่อของเพื่อนๆนะครับในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเฮาก็สิแจ้งยอดให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับแล้วก็รวบรวมไปเรื่อยนะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะแอดก็สิมาแจ้งนะครับเนาะมาแจ้งเพื่อนๆ <coughs> เรื่องการเดินทางนะครับเนาะเรื่องการเดินทางนะครับเฮาสิ เลื่อนการเดินทางนะครับเพื่อนเนาะเลื่อนการเดินทางนะครับผมเป็นวันที่28นะครับเพราะว่านะครับผมท่านหลวงพ่อเพิ่นติดงานนะครับเนาะเพิ่นติดงานศพนะครับเนาะติดงานศพเพิ่นกะสิทำบุญตักบาตรในตอนเช้าวันที่27นะครับเฮาคาดว่านะครับมันก็อาจสินานแล้วนะครับอาจสิสายนะครับเนาะนะครับถ้าเฮาไปแบบสายๆมันก็อาจเฮาอาจสิฟ้าวเกินไปนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็นะครับเนาะมันก็สิบ่ มันก็สิเป็นฟ้าวๆเป็นที่แบบที่ว่ามันสินะครับเนาะมันก็ไกลพอสมควรอยู่นะครับเนาะเพราะว่าเฮา การเดินทางไปในการชั่วสิฮอดเนาะนะครับก็เลยนะครับเนาะก็สิให้ไปในช่วงนะครับบ่ให้เกินเที่ยงนะครับเนาะนะครับเพราะว่าเฮาก็สิได้อยู่แล้วก็เฮาก็สิได้นะครับ เดินทางกลับนะครับเนาะเฮาก็สิอยู่หล่นจักหน่อยนะครับเนาะเพื่อว่านะครับเพื่อความสะดวกนะครับแล้วก็ผู้ที่ร่วมเดินทางนะครับเนาะเพิ่นก็ติดงานคือกันนะครับเนาะเพราะว่าก็เป็นงานศพในเครือญาตินี่แหละครับเนาะแล้วก็นะครับเพิ่นก็นะครับเนาะก็เลยเลื่อนเป็นวันที่28นะเพื่อความสะดวกของทุกฝ่ายนะครับเนาะนะครับผู้ที่ร่วมเดินทางนะครับแล้วก็ทั้งหลวงพ่อนะครับพร้อมนะครับเนาะก็เลยเป็นวันที่28นะครับเพราะว่าว่างพอดีนะครับงานเสร็จพอดีนะครับงานเสร็จวันที่27เนาะนะครับตอนเช้านะครับอาจสิสายนะครับเพราะสุดเสียแล้วเนาะนะครับ ก็เลยสิมาแจ้งเพื่อนๆนะครับเนาะวันที่28นะครับเนาะวันที่28นะครับสิเดินทางนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็สิ ได้ตัวเลขมาพร้อมนะครับเนาะนะครับผมเอาเฮาสิมาเบิ่งรายชื่อของเพื่อนๆนะครับเนาะรายชื่อนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผมผู้ที่ได้รวมทั้งหมดมาเนาะนะครับเอาเฮาสิอ่านตั้งแต่ชื่อที่แรกเลยนะครับเนาะนี่นะครับคุณปัทมาพร500นะครับคุณแม่จันสม 1,000 นะครับคุณดนัยสิทธิ์ 2,999 คุณสุธาทิพย์ 1,500 คุณแม่นางประยุน200นะครับคุณนายโสภา500นะครับคุณสวนี500นะครับคุณลำไย500คุณจรูน500คุณมณีวัน300คุณสรันพัฒน์200คุณสุภาพร500นะครับเนาะเพิ่นก็หายสองนำคุณเพ็ญศรี100นะครับเนาะนะครับคุณพัชรีพร500คุณรัตรวี300นะครับคุณกัญญากร100คุณวีรวรรณ 499คุณอมรรัตน์500และคุณแม่คำปิวเนี่ยเนาะนะครับแล้วก็ คุณอนง500นะครับคุณสุนิสา200นะครับคุณชิม500คุณเทวี500นะครับคุณอุบล200นะครับคุณบุญเลิศ500คุณพิสิทธิ์นะครับเนาะ300นะครับนี่ครับเนาะนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะคุณสุนันทานะครับ200คุณชูอิด500คุณดวงจันทร์200คุณบรรพต500คุณสมชาย100คุณเขมนัส500คุณพนริศ500คุณอุบล100คุณณรงค์500คุณจรุน200คุณอุไร300คุณนันทนา300คุณกัญจนพร300คุณนิสารัตน์300คุณทวี200คุณจรุน200คุณ ยานิกา499นะครับผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับคุณพอนะครับเนาะ500คุณวิยามาศนะครับ400คุณนพดล500นะครับคุณจรุน300คุณปัทมาพร300คุณปุญญานุช500คุณรัตวี300คุณสัญญา200นะครับแล้วก็คุณสุภานีนะครับ500คุณโชคชัย300คุณชันชัย200คุณพิสิทธิ์ 1,000นะครับเนาะนะครับเพิ่นก็แบ่ง2วัดนะครับเนาะเพิ่นแบ่ง2วัดเป็นวัดละ500นะครับเนาะแล้วก็คุณอาริดากับเพื่อนนะครับ300นะครับเนาะแล้วก็ ท่านพระนะครับเนาะ คุณ พระสุดใจนะครับ500นะครับเนาะคุณพรพันธ์100นะครับคุณจิราพร200คุณเยาวลักษณ์นะครับ220นะครับคุณสุภัทรา200คุณรัฐชัยนะครับเนาะ200คุณกันนิกา200คุณ ขานอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับคุณเดโชชัยนะครับ150นะครับคุณพิชา199คุณบุญเลิศ300คุณธนกฤษ300คุณเพ็ญศรีนะครับ500นะครับเนาะรอบ2บอกคุณเพ็ญศรีนะครับเนาะคุณพุทธิพงศ์นะครับเนาะ 1,000 นะครับเนาะนะครับในตอนนี้นะครับร่วมยอดอยู่ที่ 28,668 นะครับ 28,668 นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผม เอานะครับเพื่อนๆเฮากะซิวเบิ่งตัวเลขกันเลยนะครับเนาะสำหรับตัวเลขนะครับเพื่อนๆเนาะในเลขสูตรนี้เฮา mark ตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเลข5ตัวนี้สิมา2ตัวบนนะครับจะมา2ตัวบนเดินยาว20งวดนะครับเนาะ19งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่20เนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้นะครับเนาะนะครับการประมวลผลมาเป็นที่เรียบร้อยเดินแบบนี้เลยนะครับเนาะเดินแบบนี้นะครับเนาะนะครับ30 03นะครับมา03นะครับนะครับ72นะครับ72นะครับ นะครับตัวนี้เนาะนะครับ72นะครับไปที่คู่72นะครับเนาะนะครับออก05นะ605 05ไปที่คู่05นะครับ530 30ไปที่คู่30นะครับ53ไปที่คู่53นะครับเนาะ82ไปที่คู่82นะครับแล้วก็78ไปที่คู่78นะครับเนาะ12ไปที่คู่12นะครับ02ไปที่คู่02นะครับ446ไปที่คู่46นะครับ951ไปที่คู่51นะครับ990ไปที่คู่90นะครับ097นะครับไปที่คู่97นะครับเนาะแล้วก็757ไปที่คู่57นะครับ 544 มาในคู่เบิ้ลนะครับเนาะก็คือเลข4นะครับแล้วก็ งวดต่อมานี่979นะครับเนาะก็จะไปที่คู่79นะครับเนาะแล้วก็063นะครับไปที่คู่63งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ395ไปที่คู่95นี่ครับเนาะนะครับ95นะครับเดินยาวนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับการเดินของตัวเลขนะครับเนาะนะครับนี่นะครับเนาะนะครับ สำหรับนะครับเพื่อนๆเนาะในงวดล่าสุดนี่เดี๋ยวเฮาสิไปคำนวณพร้อมๆกันครับเพื่อนๆนะครับเนาะในงวดล่าสุดนี้จะได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับมาครบ2ตัวบนสูตร5ตัวนะครับ เพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาคำนวณไปนะครับใน3งวดล่าสุดนะครับเฮาสิคำนวณไป3งวดนะครับเนาะนะครับผมเฮาก็สิคำนวณไปพร้อมๆกันเพื่อนๆนะครับเนาะเฮามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในงวดนี้นะครับเนาะ3งวดล่าสุดนี้เดี๋ยวเฮาสิคำนวณไปเลยนะครับใส่หลักแสนนะครับหลักแสนคือเลข6เนาะนะครับหลักแสนคือเลข6นะครับ6นะครับแล้วก็หลักหน่วยล่าง2ครั้งก็99เป็น8นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1คือเลข6หลักหน่วยครั้งที่1คือเลข0นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2เลข6นะครับหลัก10ครั้งที่2เลข4แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลข8 4ครั้งนะครับ8 4 32ได้2นะครับเนาะ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่3เลข8แล้วก็หลัก10ครั้งที่3เลข8 2ครั้งเป็น6นะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่4 3ครั้ง6 3ครั้งนะ6 38ได้8จะไม่มีค่าคงที่ใดๆเลยนะครับเนาะนะครับห้องสี่บวกกันไปเลยนะครับเนาะ6บวก8เป็น4นะครับ4บวก6เป็น0นะครับ0บวก0ได้0 0บวก6ได้6 6บวก4เป็น0 0บวก8ได้8 8 0บวก2ได้2 2บวก8ได้0นะครับ0บวก6ได้6 6บวก8เป็น4ได้4นะครับได้4นะครับตัวที่1ได้4นะครับบวก3นะครับบวก3ก็จะเป็น7นะครับแล้วก็บวก2ก็จะเป็น9นะครับบวก2เป็น1บวก2เป็น3นะครับตัวนี้มันสิบวก1นะครับเนาะนะครับบวก3ตัวนี้นะครับเนาะจะบวก3นะครับได้เท่าไหร่บวก3แล้วก็2 2 2นะครับ ตัวนี้นะครับบวก3แล้วก็บวก2บวก2บวก2นะครับ นี่ครับเนาะบวก3ตัวที่แรกนะครับบวก2ทั้งหมดเลยตัวสุดท้ายเนาะนะครับเลขออกไปที่979นะครับเนาะ979ก็ไปที่คู่79นะครับเนาะไปที่คู่79นี่79นะครับเนาะไปที่คู่นี้เลยนะครับ79นะครับงวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับประมวลผลไปเลยหลักแสนคือเลข1นะครับหลักหน่วยล่างก็คือเลข1 2ที่เป็น2นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1คือเลข4นะครับเนาะ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่1เลข9นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2เลข9อีกนะครับเนาะแล้วก็หลัก10ครั้งที่2เลข3 นะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข1 4เทียนะครับ1 4เป็น4นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่3คือเลข1หลัก10ครั้งที่3นะครับหลัก10ครั้งที่3เลข9 2ครั้งเป็น8นะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่4 3ครั้ง5 3 15ได้5นะครับเนาะนะครับแล้วก็บวกกันไปเลยนะครับเนาะในตำแหน่งนี้1บวก2เป็น3 3บวก4เป็น9เอ้ย3บวก1บวก2เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก9เป็น6 6บวก9เป็น5 5บวก3เป็น8นะ8บวก4เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก8เป็น1 1บวก5เป็น6ได้6นะครับ6นะครับ6แล้วบวก2ก็จะเป็นบวก6บวก3จะเป็น9นะครับตัวที่1บวก3แล้วก็บวก1นะครับได้1นะครับเนาะแล้วก็บวก2นะครับ9บวก2ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก2ก็จะเป็น5นะครับเนาะนี่นะครับเนาะมันก็แสดงมาเป็นนี้เลขออกไปที่0 6 3นะครับ ถ้า063นะครับก็จะไปที่คู่63ครับ63นะครับคู่63ตัวนี้นะครับ นี่ครับเนาะก็คือ063ตัวนี้นะครับ69135นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับเนาะ69135ออกไปที่063นะครับแล้วงวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ งวดต่อมาเราจะคำนวณไปเลยนะครับเนาะหลักแสนคือเลข6นะครับ หลักหน่วยล่างคือเลข9 2ครั้งเป็น8นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1คือเลข9หลักหน่วยครั้งที่1เลข3ร้อยครั้งที่2เลข4 10ครั้งที่2เลข5หน่วยครั้งที่2คือเลข4 4ครั้งนะครับ4 4 16ได้6แล้วก็หลักร้อยครั้งที่3เลข5หลัก10ครั้งที่3เลข9 2ครั้งเป็น8หน่วยครั้งที่4คือเลข4ครับ3ครั้งนะครับ4 3เป็น12ได้2นะครับได้2เนาะนะครับบวกกันไปเลยนะครับเนาะ6บวก8เป็น4บวก9เป็น3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น0 0บวก5ได้5 5บวก6เป็น1 1บวก5เป็น6นะครับก็ที่ได้6นะครับเพราะว่า8กับ2บวกกันเป็น0ได้6นะครับได้6ได้ตัวเก่ากันนะครับ ได้ตัวเก่าในงวดที่ผ่านมา6 9 1 3 5นะครับเลขออกไปที่3 9 5นะครับ3 9 5ก็สิไปที่คู่9 5นะครับ9 5นะครับไปที่คู่นี้นะครับเนาะ นะครับก็คือ6 9 1 3 5ได้ตัวเดิมนะครับตัวเดียวกันเนาะนะครับในงวดล่าสุดนี้ก็คือตัวนี้นะครับเนาะคือตัวนี้เลยนะครับ6 9 1 3 5ได้ตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ3 9 5นะครับเนาะแล้วสำหรับงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้เข้าไปประมวลผลไปเลยนะครับเนาะว่าที่ใดเป็นตัวใดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับหลักแสนไปที่เลขนะครับเนาะ9นะครับ หลักแสนเลข9นะครับหน่วยล่าง2ครั้ง3 3เป็น6นะครับร้อยครั้งที่1เลข0หน่วยครั้งที่1เลข6ร้อยครั้งที่2เลข3 10ครั้งที่2ก็เลข3อีก หน่วยครั้งที่2ก็คือเลข3เลข0 3เทียนะครับ0 3ก็ได้0ร้อยครั้งที่3เลข5นะครับ10ครั้งที่3คือเลข8 2ครั้งเป็น6 หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข5นะครับ3ครั้ง5 3 15ได้5นะครับได้5บวกกันเลยนะครับเนาะบวกกันไปเลยนะครับในสูตรนี้นะครับเนาะงวดนี้มันจะได้ตัวไหนก็บวกกันไปเลข9บวก6เป็น5 9บวก6เป็น5 5บวก6เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก5เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก5เป็น3ได้3นะครับได้3ได้3นะครับ3บวก3ก็สิได้6นะครับได้6นะครับ6บวก2ก็จะเป็น8 8บวก2ก็จะเป็น0 0บวก2ได้2นี่ครับ36802นะครับในงวดนี้นะครับเนาะจะได้ไปที่ตัวนี้36802นะครับ36802นะครับในตัวนี้เนาะในงวดนี้ได้ไปที่3 6 8 0 2นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ36802นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ในหลัก10นะครับเนาะมันก็จะมี6กับ8นะครับมี6กับ8นะครับเนาะนะครับ8นะครับเนาะตัวนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มี9นะครับมันบ่มี9นะครับเนาะ นะครับไม่มี9นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะก็จะเป็นที่6และ8นะครับเนาะ6และ8 2ตัวนี้นะครับตัวที่เป็นหลัก10นะครับ เนาะสำหรับหลัก10ของเฮานะครับที่เฮาจับนะครับ เฮาจับมาเพื่อนๆนะครับเป็นหลัก10ตัวเดียวเนาะไอ้หลัก10 2ตัวเนาะหลัก10 2ตัวไม่ได้8กับ9นะครับ ถ้าไม่ได้8กับ9ถ้าไม่ได้8กับ9มันก็ไม่มี9มันก็มีแต่8นะครับ9ไม่มีมีแต่8เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น8นะครับ ในเลขหลัก10กับหลักหน่วยนะครับหลัก10กับหลักหน่วยเดี๋ยวเราจะเบิ่งหลัก10หลักหน่วยนะครับเนาะหลัก10หลักหน่วยที่เราจับมาเนี่ยครับเนาะมัน8กับ9เขาเพิ่ม8เข้าไปนะครับถ้าเป็นหลัก10หลักหน่วยเขาจะมาแยกนะครับ8 9 0 2 6 3 4 8 9 0เดี๋ยวเรามาแยกนะครับเนาะ นะครับเนาะถ้าเรามาแยกนะครับเนาะถ้าเรามาแยกในตัวนี้นะครับเนาะ นี่ก็คือหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะตัวนี้มาครบ2ตัวบนนะครับ มาครบ2ตัวบนตัวนี้เป็นหลัก10กับหลักหน่วยถ้าเอามาแยกมันครับมันจะชนตัวอะไรบ้างนะครับเนาะในหลัก10นี่มันจะชน8นะครับชน8 9ไม่มีนะครับชน0ชน2แล้วก็ชน6 4ตัวเลยนะครับชน4ตัวนะครับสำหรับหลัก10สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยก็จะชนไปที่เลข3 4นี่ไม่มีนะครับมี8 9ไม่มีมี0นะครับได้380นะครับได้380นะครับเนาะ380 380 3ตัวนะครับได้3ตัวเนาะ380 3ตัวนะครับเนาะเลี้ยวผ่านที่นี่นะครับในเลขนะครับหลักหน่วยนะครับเนาะ หลัก10ที่เขาจับให้เพื่อนๆนะครับใน คลิปที่ผ่านมานะมันเป็นเลข2ตัวนะครับเป็นหลัก10 2ตัวนะครับหลัก10 2ตัวคือตัวนี้นะครับ หลัก10 2ตัวนะครับมันจะ2ตัวเป็นเฉพาะหลัก10เข้าหลัก10อย่างเดียวนะครับเนาะตัวนี้เป็นหลัก10อย่างเดียวนะครับแล้ววันนี้งวดที่ผ่านมาได้8กับ9 9มาหลัก10งวดนี้ได้8กับ9ถ้าเอามาเทียบกับหลัก10ตัวนี้นะครับ มันไม่มี9นะครับเนาะนะครับในตัวนี้นะครับ ในเลขมาครบ2ตัวล่างไอ้2ตัวบนเนี่ยครับมาครบ2ตัวบนนี้ไม่มี9มันก็มีแต่8นะครับมีแต่8มีแต่8นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้นะครับในหลัก10นะครับเนาะมันเป็น9 8กับ9นะครับ8กับ9นะครับ ตัวชนมาตัวนี้ไม่มี9นะครับ2ครบ2ตัวล่างไม่มี9มีแต่8เพราะฉะนั้นก็8เพราะฉะนั้นเลขมันก็จะมีอยู่3คู่นะครับก็คือ8 3 8 8แล้วก็8 0มีอยู่3คู่นี่นะครับมีอยู่3คู่นี้ตัวที่เด่นนะครับสำหรับหลัก10มันเป็น8กับ9นะครับ8กับ9ตัวนี้ไม่มี9นะครับมาครบ2ตัวบนนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับเนาะนะครับผมเฮ้าจับเพื่อนๆเลยมันที่ได้3ตัวนี้เพราะว่าหลักหน่วยเอามาเทียบกับตัวนี้แล้วมี3ตัว3 8 0นะครับมี3มี8แล้วก็มี0ตัวนี้8 0 2 6นะครับ นี่คือตัวที่เด่นนะครับเฮ้าจับเด่นนะครับตอนนี้เรากำลังจับเลขเด่นนะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ8 3 8 8 8 0นะครับเนาะนะครับแต่ว่าใช้สูตรของเขานั้นเดินดีมากๆเลยนะครับเนาะเดินดีมากๆสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับเป็นเลขมาครบ2ตัวบนนะครับสูตรนี้เดิน20งวดนะครับถ้ามางวดนี้เป็นงวดที่20นะครับเดินแบบนี้นะครับนะครับเนาะ นี่นะครับ เดินแบบนี้นะครับเนาะนะครับผม นี่นะครับเนาะนะครับ เอานะครับผมน่าโอกาสเสียนะครับเนาะให้เพื่อนๆนะครับพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดเสียไว้เพียงสำเนียนะครับเลขมาครบ2ตัวบนสูตร5ตัว งวดนี้ได้ไปที่3 6 8 0 2ถ้าจับวิ่นกันมันจะได้20คู่นะครับจะได้20คู่นะครับเนาะรวมกับตัวเบิ้ลด้วยจะเป็น25คู่3 3 6 6 8 8 0 0 2 2นะครับเพราะว่ามันเคยออกเบิ้ลก็คืองวดนี้นะครับเนาะเนี่ย44นะครับเนาะนะครับแต่ว่าเบิ้ลบอกอะไรเอาเฉพาะตัวที่เป็นตัวนะครับเนาะเบิ้ลบอกเบิ้ลก็เป็น20คู่นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เสียเพียงสำนีก็ล่างเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับเอาโชคดีไม่ใช่ไปพร้อมกันบัสสุขุสุขคนอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอองตองคือเกาบัสสุขุสุขคนนะครับเพื่อนเนาะลาไปเลยสวัสดีครับ